บางสา
แซงตรงที่
อ๋อ
อะไรก็ไปแซงมาซ่าเนี่ยวันนี้
จุกระสวัสดีแมวบองปนกรุ๊ปแฮนด์วัส สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องมาดู การย้ายมันนะครับ โอ้ โอ้น้ำลึกนะครับ มาดูการใช้ยางบั้งนะครับย้ายมันนะครับ ก็คันนี้เป็นรถของ พี เอ็ม คนละฝันนะครับ โอ้ยางบั้งยางสูงเลยนะครับ โอ้ยน้ำมันจะเข้ากรองหมดแล้วนะครับอย่างนี้นะ เอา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 โอ้โอ้สุดยอดเลยยางบั้งนะครับ สมคำล่ำลือนะครับ
วินหน้ามันใหญ่ไปครับหกนิ้ว
อ๋อวีน่าใหญ่ใหญ่ไปนะครับ
ใหญ่ไปครับ
เราไม่สุดนะครับ
ตอนนี้มันก็ไม่ได้ติดมาแล้วตอนนี้
โอ้ยดินมันบวมหมดแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง เอาจัดไปจัดไป โอ้มีควันนะครับ โอ้ รอบรอบหมดเลยนะครับ เพราะว่าวิน่าใหญ่ไปนะครับ ขนาดเครื่องเป็น ยันมาร้อยห้าสิบนะครับนี่ หางวิจิ๋วนะครับ โอ้ยอย่างนี้เหมือน น้ำมันจะเข้ากรองอากาศนะครับ แบบนี้
กรองกรองแต่งมันใส่ไม่ได้ครับ
อ๋อมันชนนะครับ
เอากรองเก่าเอากรองเก่ามาใส่ไอ้กรองที่คว่ำตอนนั้นมันเลยเบี้ยว
โอ้ยชนชนมาเละเลยนะครับตอนนี้ ยางมันใหญ่นะครับ นี่เป็นไงเป็นไง ดูแต่ยางยางเรเดียนมานะครับ
แต่ก่อนเดินทางโน้น
มาเจอยางบ้างบ้างนะครับ นี่เป็นไงไม่ได้นอนสวนนะแบบนี้นะ แบบนี้หางมันจะพังก่อนนะครับ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่น้อง แบบนี้ต้องหามาจัดสักบ้างแล้วนะครับ
แต่ก่อนเดินทางโน้นมัน มันจมแล้วก็เลยเปลี่ยนทางใหม่
อ๋อ ถ้าเป็นยางยางเรเดียนยางเรียบนี่มาได้ไหมครับ
โอ้ลากมาอีกเขียวลากมาจากนู่นเลยครับ
อ๋อต้องต้องต้องใช้รถรถไถใหญ่ลากมา
ติดทางเมื่อกี้เอาคันนี้ลากอีกเขียวออกมาทางนี้เมื่อกี้
อ๋อ เพราะว่าไม่เพิ่งซื้อมาใหม่หรือยังไงครับนี่
ซื้อมาใหม่ครับโรงงานแรกเลย
อ๋อ เอฟ ซี อยากดูนะ
ใช่แล้วครับกะว่าเอามาลงน้ำโดยเฉพาะเลยครับวันนี้
จัดจัด โอ้โห พี เอ็ม ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ไม่ใช่กระดอกกระดอกนะครับ
น้ำไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวขึ้นไปถึงข้างบนเดี๋ยวจะสอบถามพีเอ็มนะครับว่ายางนี้ซื้อมาจากไหนราคายังไงนะครับ ดูครับน้ำนี่ลึกลึกมากเลยนะครับ ก็ยังไปได้นะครับ ก็ เราควรจะเลือกใช้ยางให้เหมาะเหมาะแก่สภาพนะ โอ้เสียงจัดจ้านเลยนะครับยันมา ก็บางคันนี่ก็ต้องลงล้อล้อเหล็กนะครับ แต่ของพีเอ็มนี่ไม่ต้องลงนะ ขับกลับบ้านได้เลยนะครับแบบนี้นะ
มาถึงแล้วต้องเปลี่ยนล้อไม่ไหวครับล้วมบ่อยมากน็อตล้อ
เป็นยังไงนะครับ
มันกินน็อตล้อมันล้วมบ่อยครับ
อ๋อมันมันใช้แรงเยอะนะ
มันล้วมบ่อยมาก
มันมันมันคลายออกนะครับนี่
โอ้ลืมล้างลืมล้างน้ำก่อนครับล้างน้ำก่อน
กี่กี่เที่ยวครับจะจะจะเต็มคันข้างบนนะครับ
สี่เที่ยวครับ
สี่เที่ยว ก็ประมาณ ประมาณกี่บาทนะครับสี่เที่ยวนี่
เกือบสามพันยุ
เกือบสามพันนะ
สามพันครับ
โอ้โห นี่ครับพระเอกของเรานะครับเป็นไงยางเรเดียนยางเรียบของเรา จะดับไหมงานนี้
ไม่ครับตัวนี้เอาเดี๋ยวก็ถอดออกครับ
แต่เวลา อ๋อกลับกลับบ้านถอด
ไม่ต้องไปถอดครับเสร็จงานงานมันครับ
อ๋อเราจะใช้เฉพาะ หน้างานแบบนี้นะครับ
ใช่ครับตัวนี้ขับบนทางไม่สนุกครับ
เป็นยังไงครับ
เหมือนขี่ม้า
เหรอเคยขี่ไหม
ไม่เคยนี่ผมเคยเห็น
<laughs> เคยขี่ควายเหรอ
เดี๋ยวจะไปขี่อยู่ควายนะ
<laughs>
โอ้ขับขับมาจากบ้านเนี่ยมายังกระเตาอย่างนี้แหละ
อ๋อขับไวไม่ได้นะ
มัน สิบ
มัน
สิบสองบ้างเองตัวนี้มัน
อ๋อนี่นะครับนี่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  ขอบเท่าไหร่นะครับ
ยางพันครับ
ยางพันขอบสิบหกนะครับ
หกยางพัน
ไอเขาเรียกยางอันนี้
ยางบังแอลครับ
บังเอล
ยางบังแอลมาจากพี่ออมดีเซล
อ๋อมาจากพี่ออมดีเซลนะครับ
แต่ก่อนผมเห็นเขาขายสามพันกว่าบาทแต่ว่ารวมส่งไปก็สี่พันหกผมก็ส่งเขาส่งมันจะแพงหน่อยแต่
อ่ะอันนี้ทั้งคู่เท่าไหร่นะครับ
คู่นี้ห้าพัน
คู่นี้ห้าพันรวมส่ง
เพราะว่า ใช่ครับมันมันราคามันขึ้น
ครับ ก็ก็มันมันไม่อยู่ราคานี้นะครับก็ ขึ้นลงตามสภาพ
ครับ
ไอ้นี่น้ำมันนะขนส่งด้วยนะครับ
ถ้าซื้อถ้าซื้อตอนนี้ก็ประมาณห้าพันถ้าซื้อตอนนี้
ครับ
จากพี่ออมดีเซล่
แต เราจะขับตามตามทางเราก็ไม่ไม่ไหวนะครับเพราะว่านี่
ไม่สนุก ครับโดนมากเลย
มันกระโดดนะครับ โอ้โหแจ่มเลยนะครับ
ข้างหัวไฟเทคทีมนะผมก็
ครับสวัสดีครับ
ยังไม่ได้คุยกับกล้องเลย
<laughs> ตกใจเลยนะตื่นเลยนะครับไม่เคยเห็นโอ้ย สุดๆเลยนะ
ถ้าได้ยางยางแปดถ้าได้ดีครับตัวนี้มันเป็นยางพันมันสูงหน่อย
มันมันสูงหน่อยนะครับนี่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 ครับลงน้ำนี่ อันตรายเลยนะครับน้ำเข้าเครื่องเลยนะครับ
ใช่แล้ว ต้องแท่นยกสูง ตัวนี้ไอดีก็สั่งไว้แล้วครับแต่ว่ายังมาไม่ถึง
เหรอ ก็ต่อขึ้นบนเลย
ไม่ไม่ครับไอดีเดิม
อ๋อครับ
ตอนนี้มันมันเบี้ยวแต่ที่คว่ำ
สุดยอดเลยนะครับ พี เอ็ม คนละฝัน แต่ว่ามันจะตะกุยมากนะครับนี่ยางนี้นะครับ ดีที่มันเป็นดินทรายนะครับถ้าเป็นดิน ดินทามหรือดินเหนียวนี่มันจะเอาดินไปไว้ใน ในบั้งมันนะครับ นี่สภาพนี้ถ้าเป็นยางยางเรียบยางเรียบเราไม่สามารถถอยขึ้นได้นะครับนี่ อ๋อมันก็ดีไปไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่เคยได้สัมผัสยาง ยางบั้งนะครับนี่ ก็วิธีการทำมันเขาเรียกมันปรังนะครับ ทำแบบนี้นี่เองนะครับผมก็ไม่เคยปลูกเหมือนกันนะครับว่า เคยเห็นแต่ในคลิปของพี่เอ็มนะครับ ก็ แถวบ้านก็ปลูกแต่ไม่เคยเห็นว่าเขาทำกันยังไงนะครับแต่แต่อยู่บ้านผมนี่ไม่ได้ทำนะ
ที่ไม่ได้ทำเพราะว่างานเยอะใช่ไหมไปแต่นาปรัง
<laughs> นอนกลางวันนะ
ไปแต่นาปรัง
<laughs> นอนนอนนอนหลับในรถเกี่ยวนะครับ <laughs> หลับในนะครับ ก็นี่ เพราะว่าอันนี้ มันเป็นสี่ร่องนะครับก็เลยติดติดนี่นะครับ เพิ่งเอามาใส่วันนี้เหรอครับ
นี่ไงงานแรกเลยงานแรกเลย
อ๋อก็ โอ้งานแรกเลยนะครับนี่ ก็เลยไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยเอามาใส่ก็
ถ้าเป็นของเดิมถ้าเป็นของเดิมทุกอย่างก็ดีเลยไม่ต้องตกแต่งอะไรเยอะ
ลงลงงานเลย ครับใช่แล้วครับ ก็อันนี้มันมันจะติดตัวนี้นะครับนี่ ชิดเลยนะครับนี่ หางบิ๊กจิ๋ว ยันมาร้อยห้าสิบ ดี ไอ นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นงานไทยนะ ครับ กระทะ กระทะหนีบนะครับ ว่าไงถ้าเป็นไอ้นี่เป็นกระทะหกล้อ หรือโอกาสน่าจะจัดกระทะหกล้อไหมครับ
กระบะ ขอบหกเหมือนกันก็ทำหน้าแป้นใหม่ครับ
อ๋อครับ ตัวนี้เทเลอร์ใหม่นะครับ ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ตัวเก่า
ตัวเก่าจะทำใหม่
ทำไม ทำไมขึ้นโครงแล้ว ทำขึ้นโครงแล้วครับตัวนั้นตัวนี้คือไว้อย่างนี้เลยครับ
อ๋อ อันนี้ก็ใช้ในงานแบบแบบนี้นะครับไว้ขนไม้ยูคา ก็ย้ายมันนะครับ หมดหรือยังครับนี่
เหลืออยู่หลายเที่ยวอยู่
ไม่ใช่มืดบ่วันนี้
ไม่รู้แต่ว่าพรุ่งนี้มาตรงนี้แหละ
อ๋อ
น้ำแบบนี้เหมือนกัน
ทุกวันเลยนะครับนี่ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ เผื่อมี คลิปใหม่ๆมาฝากพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ